สองไม่บอดมา
เจอเปียกฟองฟอดนะลุงเฮ้ยเจอเปียกเหรอครับ
เจอเปียกฟองฟอด
ไปบอกให้คุณเปียกไล่ผมคนแรกครับ
เจอใบครับ
ไปบอกให้เขาไล่ผมคนแรกถ้าเขาไม่ไล่ผมคนแรก คือทีมจบนะ
บ้านแอม
ต้องไล่ผมนะครับต้องไล่ผมนะครับ
เฮ้ย
ซาโกะด้วย
ซาดาโกะ
ไม่ไล่ผมนี่ ทีมพังนะครับผมต้องเรียกผีละ เอ้า
กระโดดเรียกเลยกระโดดเรียกเลย
ซา ดาโกะนี่ไม่ใช่เดอะไบซาดาโกะให้เด็กผมจุกก็ได้แล้ว
โอ้กลัวโดน
ถ้าเป็นซาดาโกะนี่ให้เด็กผมพอแล้ว
โอ้โหแล้วพี่
<coughs> ไปฉีกไปฉีกไปฉีกไปเดี๋ยวพี่จัดการให้ครับพี่จัดการให้ครับ
บ้านเล็กครับปั่นบ้านเล็กครับปั่นบ้านเล็กครับ
ติดครับไปติดครับช่วยด้วยครับเจอ
เฮ้ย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 เขายัดไม้เลย
เออ เสีย
เขายืยยัดไม้เขาย้ายมัดเยย
ฮะ
เขายัดไม้เลยเขายืยยัดไม้แล้วผมก็พับโอ้ยไม่โดนโอ้ยบ้าเอ้ยเสียไม้เลยพับไม่โดนพับไม่แตกไม่แจกตังค์เอ้าไม่มีหน้าต่างเลยไอ้โก้มึงมาทำไม เอ้า
เพราะผมหลบทีวีไงพี่เดินไปหาที
โอ้โหแล้วเดินไปหาทีวีกันทำไม
โอ้ยแล้วผมก็เดินมาใส่มันไงแค่นั้นแหละผมอยากโดนมันงัดไง
โอ้แล้วผม แบบนี้
ผมอยากโดนมันงัดไง
ไอ้จะปั่นบ้านเล็กจะเสร็จแล้วบ้านเล็กจะเสร็จแล้ว
ผมโดนที่พี่หนึ่งทีโอ
ได้กัน้ไปจะโดนจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอ้โห
ซาราโกด่านนี้
ขอ10 เครื่อง
10 เครื่องเลยโอ้มันไม่มีไฟให้หรอก
พี่ขอสามเครื่องขอสามเครื่อง
มันไม่เห็นไฟมันอยู่ไหนตัวมันอยู่ไหน นี่ไงมังเอ้ยมันพับไม่ได้โอ้พับแล้วมันไม่ตัน
มันอยู่ในอันนั้นหรือเปล่ามันอยู่ล็อกหรือเปล่า
มันอยู่ในฟงในเฟส
มันอยู่ในเฟส
โอ้โห ตอนมันวาร์ปพี่มันลอยขึ้นจากอากาศไป
โอ้โนโอ้มันวับมาหาผมตรงนี้ โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วช่วยด้วยครับพี่ พับไปโอ้โอ้โอ้ยเก่งมากครับ
เรียกจริงปะเนี่ยเรื่องไหล
โอ้มันเจอผมไงแค่นั้นแหละก็เลยพังไงถ้าเจอเอโก้ก็แตกไปแล้วตอนเนี้ย แต่พอดีเขาเจอผมครับก็เลยไหลครับ
อะไรอะเฟดมาข้างหลังผมเหรอ เฟดไปเครื่องเสร็จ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 
ไปเครื่องเสร็จ
เป็ดมาเครื่องผมได้เลย
ไปเครื่องเสร็จเป็ดกับกาบ ดีนะที่มันเอาผมคนแรกครับถ้าเอาเอโก้คนแรกนี่คือพังเลยน่าจะพัง 5 เครื่อง
โอ้ เฮ้ย เรียกคุณเจน
เขา stream ในแต่ต่อเลยครับเขา stream ในต่อป่ะ โอ้ยโอ้ no บอกแล้วอย่าไปไล่ไอ้นี่ไอ้นี่มันก็ล้มเลยโอ้แย่ละ
ผมแค่เอาเชฟมาใส่ครับ ผมแค่เอาเชฟมาใส่เฉย
จริงครับจริงครับ ไล่กู้อยู่ครับพี่โดนครับ
โอ้โดน ลำพังเลยเนี่ย
ลำพัง ลำพัง
ว้าบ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 
ลำพัง
มาช่วยได้ปะ
ได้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 
มันจะเอาเฟสสองปะ มันจะตกเฟสสอง
โอ้มันเฝ้าเลย มันเฝ้าไปตกสองไป
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้ไปตาย ไปตายเลย ผมว่าตาย ผมว่าปล่อยตายเลย
ดึงได้ไหมผมยื้อให้เราเมื่อกี้เนี่ยสวยเออ
ได้โอเค โอ้เฟสสองตึงๆครับเฟสสองตึงๆครับ
เราไอ้แซมแตก เมื่อกี้เป็นการหลอกล่อครับเป็นหลอกล่อแบบอารมณ์เกียร์
เอาครับ ไม่บอกผมละทีโมโห
โอ้ไม่บล็อกล่ะครับโอ้เราไม่บล็อกเพื่อนด้วยโอ้อย่างนี้ โอ้โหป๊อกกี้ไม่บล็อกเพื่อนครับทุกคน ดูดิดูเขาทำครับดูเขาทำ กับไอ้แซมไอ้แซมล้าวเลย
โอ้บอลโลหมดครับบอลโลหมด
โอ้หมดอะไรก่อน
ครับเกี่ยวครับเมื่อ
8 วิ
มันชอบเป็นสองคนนี้ว่าโดนสองเฟสอ่ะ
กี้ยังไม่ถึง นับอยู่ครับ โอ้โห
โอ้ใครมาล้มต่อย
โอ้โหแล้วไปล้มใส่โอ้โห
ใครเล่นสายฮิลเลอร์
นี่ไง
โอ้ผมไปฉีกโซน
ล้มมาตรงนี้เนี่ยมา
เอา
โอ้แล้วอยู่นี่กันหมดเลย
โอ้อะไรครับเนี่ยโอ้กูจะรั่วเลยเนี่ย
ให้หัดไล่เขาไหมออกไปนะที่มือหนึ่งมาแสดงอ่าน
โก้ลุงเองเหรอ
มาดึงมาดึงมาชี้มาดึง
โอ้มันเดินเร็วจังวะมันเดินเร็วเกินว่ะไม่มันเดินออกจากบิงออกจากนี้มาเดินเร็วมาก
ตอนโดน
ใช่
โดดไม่ทัน
แบบรอบแน่
มาครับข้างหน้าประตูครับโดดไปหามันทำไมเนี่ยเอ้า
อ๋อมันก็ตีไม่ได้
โอ้โห
โอ
ไง
ไม่ดึงเลย้มาชี้มาดึงผมก่อน
โอ้
ไปแล้วมันดักหน้าพี่วชีนะ
โอ้แย่ละ
นึกว่ามันจะเอาพี่ ผมก็อยากไปช่วยเจ้าแซม โดนพุ่งมาครับ
ไหน
ถ้าบล็อกผมมันรอดนะ
โอ้กลับมาเล่นผมเกมเปลี่ยนนะ
โอ้เปลี่ยนจริง
กลับมาเล่นผมเกมเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลยอ่ะ
โอ้โหถ้าบล็อกทางผมได้นี่เกมเปลี่ยนแล้วไม่ฟังหรอ
แซมแซมออกของเร็ว
โอ
จริงครับโอ้โหแต่ครับตายครับอย่างนี้ไม่รอดครับ
้
โอ้ มันเร็วเกินอ่ะมันแบบเร็วโอ้โหไม่ได้โอ้เกมพังหมดเลย โอ้โหไล่ผมคนแรกก็จบไปแล้ว <coughs> ไปฉีกไปฉีกไปฉีกไปเดี๋ยวพี่จัดการให้ครับพี่จัดการให้ครับ
บ้านเล็กครับปั่นบ้านเล็กครับปั่น
โอ้โหไล่ผมคนแรกก็จบไปแล้ว
โอ้โหไล่ผมคนแรกก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเกมเสียครับ
ขอใช้เวลาอันเป็นประโยชน์ตรงนี้ในการคลานไปหาหลุมนะครับ
แย่ละ
ฟองฟอดครับเจอฟองฟอด
โอ้โห พังเลย
เจอฟองฟอดครับ
เจอฟองฟอด
จริงครับ
ฟอดฟองเลย
ที่สี่ไม่มีกินฮุกลุกเองนะ
เล่นที่สี่ไม่มีหลุดไม่มีลุกเองนะ
มันต้องมีของไอ้พวกเนี้ยมันต้องมีของโอ้โหทำให้
เขาก็ไล่วชิคนแรกไหม
ผมดูแย่เลยจบเลยอย่างเงี้ยผมโดนเลยครับ3เพจ
จากชิวๆกลายเป็นอีอย่างว้าเลยครับ
โดนมาครับ 40%
โอ้ ฟองฟอดจริงหรือเปล่าทำไมเครื่องไหลจังเลยเป็นไงล่ะมึง <laughs> เครื่องไหลเลยวะเนี่ย นิ่งเลย2เครื่องกูเนี่ย ไม่ขยับเลย
เราไม่ปั่นกันต่อเราไปล้มอะไรกันมึนๆด้วย
<coughs> ก็มันล้มกันนั่นแหละมันก็เลยมึน
โคลงเลย
ไม่อยู่กันอ่ะมันติดหัวหมูผมแอบแล้วผม
โอ้โหทั้งเกมวันนี้ทำไร
อุ้ย
ไปย้อนดู stream ครับ
โอ้โห
หลุดนะ ผมหลุดนะแต่ผมไม่ช่วยนะ
ไปเลยลงหลุมครับลงหลุมครับผมปล่อย
ไปเลยไปเลยเลย
เล่นเป้าด้วยนะ555
อ้าวเฮีย ตายครับ เหมือนเดิมครับแตกเหมือนเดิมครับ
โอ้โห WACHI ยืนเต้น WACHI ไม่ทำเกมเลย
โอโอนะ
โอ้โหพี่โตนี่พี่โตผมมาเลยขอบคุณครับขอบคุณ1 ล้าน donate จากคุณ น้องด้วยนะครับโอ้โห โอ้โหอันนี้ผมหายเครียดเลย ผมหายเครียดเลยเอาอีกรอบนึงผมขอแบบเมื่อกี้อีกรอบโอ้โหลบหนึ่งโอ้ยเครียดเหมือนเดิม เครียดเหมือนเดิมเลย
ผมมีชุบมาทำไมวะ
ไปบอกให้คุณเปียกเล่นผมคนแรกครับ
ครับ
โอ้กลัวโดนโดนตายนะคุณ
ถ้า เป็นซาราโกะนี่ให้เด็กผมพอแล้ว นึกว่าจะบวกสอง นึกว่าจะบวกศูนย์เมื่อกี้เนี่ย
ห้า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 
โอ้โหคะแนนปั่นไฟ0%ยาวนานเอ้าเดี๋ยว
โอ้โหคนทำเกม
พวกมึง
WACHI ทำไร
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงปั่นกันแบบเลขสวยไว้แป๊บนึงแคปก่อนโอ้โห
ห้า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 อย่าเล่นกับฟองฟอน้อยเด็
เฮ้ยกล้วยบอดตาย
เอ้ย
กกลัวตด
ครับผมถึงหลุมแล้วครับ
โอ้โหจะเล่นกับฟองฟอดโอ้โห
ไม่ครับไม่ครับ
จบเลยอะ โอ้โห เพื่อนผมมันโยนครับเกมมาดีแล้วเพื่อนผมโยนมั่วซั่วเลยไปครับ
ไปขอให้ไล่วชิตึงตึงมาด้าวะ
เปียกของพ่อ
เปียฟองฟอดเหรอเจอเปียฟองฟอดเห
โอ้
ห้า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 
รอ ถ้าเป็นเปียฟองฟอดได้ไหมอีกรอบนึง
ใครอยากดู วชิไปดูที่วชิตอนเป็น
<laughs>
ไอ้
ปี
กึ่มเกิน
โอ้จบเลยเสียเลยอย่างเงี้ยเสียเลย ไปชี้ก็เกือบเลยอย่างเงี้ยโอ้รับไม่ได้ครับผมลง stream เลยอย่างเงี้ยไม่ไหวครับ
เขาบอกว่า
เกิดบ้านเล็กเขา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 เกิดบ้าน
บอกว่า ที่ บอกว่า
ส่งใจให้เพจ
ที่ชื่อวชิกรรมธรรมชาติ
โอ้ ที่กรรมธรรมชาติเลยโอ้โห
ใหญ่ๆไป
เฮ้ย
ต่อ
เฮ้ยมานี่ดิมานี่มานี่ครับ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 พี่ครับมานี่ครับ
โอ้โหแล้วไปติ๊กไฟใส่เขาทำไม
ผมไม่ได้ติ๊กไฟครับผมควักมือใส่เลยเมื่อกี้ผมควักมือใส่เลยครับ
ทำเกมก่อน โอ้โห
ผมไม่ได้ติ๊กไฟครับผมควักมือใส่เลยเมื่อกี้ผมควักมือใส่เลยครับ
อะไรอะวาชิ
ผมควักมือใส่เลยครับผมควักมือใส่เลยครับ
โอ้ดูทำเราก็จะล้มนะ
ไม่มีล้มอยู่แล้วผมอะผมรู้เชิงเขาครับผมรู้เชิงเขา เราต้องเล่นหามาหาโปรโมทข้าว ไม่พุ่งเหรอครับพี่
ก็มี
เฮ้ยโอ้ยมันงัดได้เว้ยมันงัดได้วะ
ได้ได้ได้
โอ้เขางัดได้เขางัดได้
I like it cut, G.
เฮ้ยโอ้โหมันเข้ามาได้ยังไง โอ้เมื่อกี้มันเป็นทางแยกแบบทางแยกเงี้ยมันจะอยู่ที่มันจะไปทางไหนแค่นั้นแหละโอ
แดงเขีย้วแดงเขียวแดงเขียว
ย เฮ้ยมันอยู่ที่แบบทางแยกคือจะไปทางไหนอย่างเงี้ยเออกูเพิ่งโดดมามึงโค้งตามกูอย่างงี้เลยเหรอโอ้โห
ซ่อมก่อน
เฮ้ย ลองเชิงก่อน
ผมเกลียด
ลองเชิงก่อนลองเชิงก่อน
คนที่อยู่ตรงนี้ต่างเขาทุกเกม
ลองเชิงก่อน เออเอาไม่ปั่นไฟเอา
อะไรปั่นไฟผมปั่นไฟอยู่
ส่งใจให้พี่โก้โอ้โหส่งใจให้พี่โก้6 ดวงเลยผมไม่ชอบพี่โก้แล้วไอ้โก้ออกจากกระทีมกูไปไอ้ควายโอ้โห
ไม่เอา
ผมสอนเสาเลยผมสอนเสาเลยครับ
กันแล้ว
ตอนเสาอะไรตอนเสาอะไรเสาขาวนะเสาขาวไม่ใช่คนตาย
เอ้ย ถอดไม่ได้วะถอดไม่ได้วะมันสู้ไม่ได้ครับตัวนี้ไม่ไหวครับ
ครับครับครับ
อยากปั่น
ผมขอจุกด้วยตอน
ไปเครื่อง
<coughs>
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
อะไรเนี่ยอย่าปั่นโอ้ยเสาข่าวจริง
โอ้โห ไม่ยอม
ก็ไม่ยอมฟังนะ
โอ้เมื่อกี้ผมเพลินอยู่เพลินอยู่เพลินอยู่
อย่าไล่พี่โก
เมื่อกี้ผมเพลินครับเมื่อกี้คือแบบว่า ดูเพลินไปหน่อย กำลังคิดหาวิธีอยู่เมื่อกี้ว่าจะทำยังไงกับมันดีจะปั่นไฟยังไงดี
ไม่ครับไม่ครับ
เขาบอกจัดให้ไอ้หนุ่มเอ้ย จัดให้ไอ้หนุ่มเหรอจริงเหรอเอ้ยจัดให้ไอ้หนุ่มเลยครับโอ้ยสุดเกิน เขาว่าจัดให้ไอ้หนุ่มเกิน
ไม่ปั่นไฟครับ
สุดจริงสุดจริงเฮ้ยแต่ว่าเครื่องได้อยู่นะเฮ้ยโก้จัดไป
ไปดูไลฟ์ไปดูไลฟ์ครับ
เอ้ยเฮ้ยโก้บลำ ไอ้โก้บลำเดอะไบไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสักพักลง เฮ้ยเอาว่ะไอ้โก้มันยังจุกได้อยู่ไอ้โก้ยังจุกได้ยังมีความหวังครับ
มันปิง
ยังมีความหวัง
ผมเมนเดอร์
ปั่นล่าง
ยังมีความหวังครับยังมีความหวังกับไอ้โก้อยู่
กด skill ไม่ติดอีกแล้ว
99ครับ99ครับ
โก้เมมไว้พี่ครับเอ้า อะไรอ่ะไม่ตุยแล้ว
ไปจุกเช็คเมื่อกี้มันแอบข้างตัว
จุกเช็คฮิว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  โอ้โห ไม่รู้ไม่น่าจะมีมั้งน่าจะมีนะ
แล้วผม
สอง
แอบ
แอบซอกตู้ สรุปบีไม่มี อันนี้ผมโม้ได้ก็ได้ผมโม้ก็ได้ผมขนาดผมไม่ได้เอามองไม้มา ขนาดผมไม่ได้เอามองไม้มา เฮ้ยบอกเขาตึงๆด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยบอกเขาตึงๆด้วยเอาโอ้ มีออร่าอะไรพี่ตา พี่ตาดำทำไมไม่บอก เฮ้ยเขามีของครับเขามีของเขามีของครับเขามีของครับ <coughs> บาร์บีคิวมีก็ไม่บอกโอ้เขารู้เองครับเขารู้เอง
ก็มีก็ไม่บอก
เฮ้ยออร่าเพื่อนเพื่อนมีออร่าเพื่อนมีล้มออร่าครับ
หันหน้าเข้า
ล้มออร่าปกติไหมไม่ปกติดิผมเอา perk ตาดำมาก็เลยเห็นครับล้มออร่า ล้มแล้วผมออร่าเพื่อน โอ้โห ผมปั่นไฟครับปั่นไฟครับ ปั่นเลยครับปั่นเลยครับ เกมเมื่อกี้เหลือ2เครื่องใช่ไหมเกมนี้5ประวัติศาสตร์นะต้องให้มากกว่า ให้เหลือสัก3เครื่องโอ้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ โก้แตกอีกแล้วโอ้โหโก้แตก โอเคผมจุกให้ตัวนี้มา
นิ้วก่อน
มันมาแล้วมึงเห็นไหมนะ
เข้าไปบอก
เอาโอ้ยมึงพับทำไมกูถามแค่นั้นแหละ มึงพับหาพอหาแม่มึงโอ้โหเฮ้ยแย่ละไอ้ฝ่ายเอ้ย
เฮ้ยใครเขาพับวะ
จุกไปครับ
โอ้สวยไอ้แซมสวยแค่นั้นแหละพับไม้ไปไม่ดูบ้านไม่ดูเพื่อน ปันไหนอะ เอ้า Hey you no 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 check it easy bro
เขายังคงจะ ว่าหาทำไม
เขาปิงอ่ะ
พี่โก้ชอบแตกบ่อยเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้
พี่ไม่เอาเสาโชว์
ด้วยสมองดี
เมื่อกี้ดูอยู่ไงว่าจะถอดตรงไหนไงหาไม่เจอ เหมือนเธอไม่มี เฮ้ยเฟกหนึ่งที
โดน
เฟกหนีทึงหนึ่งที
ปั๊บ
บัตเตอร์พับอะไรก่อนคุณไม่มีเชิงหรอ นี่ไงพระโอ้ยอะไรวะ
โดนฮาร์ดเช็ค
โอ้โหหักหลายยังสิหักหลายได้พี่น้องเด้อมาเดือดแสบได้พี่น้อง และสองเครื่องเครื่องไม่เดิน แล้วใครจะดึงไอ้แซมปล่อยไอ้แซมแตกดีไหม
ปล่อยอีกแล้วคน้ที่มันไม่มีเฟด
โอ มันก็อยู่
โอ้
เดียวอีกแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยผมแฮกเทคอยู่
พอชี้มาดึงโอ้โห
ตาย
โอ้ผมฮิวผมเพิ่งฮิวเสร็จ
เขาปีอย่าง
ก็มันออกไป
ไหม ผมเพิ่งฮิวเสร็จไหมโอ้โหไอ้แซมแตกแจกตังค์อีกแล้ว
เฟดเดียวอีกแล้วเฟดเดียวอีกแล้วเฟดอีกแล้วได้ยินเฟดอีกแล้ว
เฟสเดียวเลยมึงเล่นสองเฟสแล้วครับ
ที่สองเฟดที่
แต่
เอาเดินตกเฉยเลยอะไรมึงอะ killer
ยืดหยุ่นครับปั้นไปครับแล้วพี่ไปจุก
ผมจุกอยู่ครับผมจุกอยู่ครับผมจุกอีก15 วันเคิง น่าจะได้เรื่อยๆอ่ะได้เรื่อยๆครับ
ผมลกจัดว่ะผม แทงหลังบอก
แทงหลังเว้าไม่มีใครเว้า
โลสองไฟอยู่นะแต่ว่า
จับจอง
บอกมีแทงหลังก็เลยออกมา
พี่ ไม่เคยมองไม่มีใครจ้อง ทำเอ้า72ไม่ได้วะโอ้อะไรวะ ผมนี่เศร้าเลย
โอ้ โดนให้เกมเปลี่ยน
72แบบ 72แบบลำลูกกาเมื่อกี้72แบบลำโอ้ยติดอะไรวะ เมื่อกี้ติดอะไรเลย เฮ้ย โอ้ my god Oh my god bro Oh no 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 ผมไปที่อื่นไงผมฉีกไง ผมฉีกหลีกชงลงฉีก หลีกชงลงฉีกเฟก Oh no
วิ่งเลือดวิ่งเลือด
โอ้
โอ้
โอ้ไปลงบ้านเล็กนะห้ามบอกใครนะครับ
วิ่งออร่าวิ่งออร่า
ไปลมบ้านเล็กแล้วก็มันแขวนซะโอเคนะ
ก็มาครับ
ไปลมบ้านเล็กนะลมไหนก็ได้ให้ไกล
ไม่หลงด้วย
ไปลมบ้านเล็กนะครับ
เวล
ไปลมบ้านเล็กครับไปลมบ้านเล็กครับ
พี่โก้ขยันแต่กว่านิ้วแวววะ
ไปครับคานไปครับเร็วๆครับ
ไปลมบ้านเล็กครับแล้วก็ปล่อยแตกเลยนะครับห้ามนิ่งห้ามพักห้ามยักห้ามเลี้ยกนะครับ
โอ้เขา
ไอโก้มันขยันแตกเชดไม่หลงด้วยของจริง
ก็เดินไปทางบ้านใหญ่
เขารู้ว่าเราหลอกมั้ง
คือ ไปอ่ะ
เราหลอกบ่อย
เขามีบาร์บีคิวนะ
เขาไม่บาร์บีคิวปล่อยได้ไหมปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่รู้เขา
โอ
โอ้เขามีทั้งบาร์บีคิวเขามีทั้งออร่าพี่ไม่น่าโก้เลย
้ เฮ้ยไม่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  killer มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย อย่าไปบอกเขาดิว่าโอ้ โอ
คุณจะไปไวเขาเลย
คานเข้าเต่า
โอ้มันถึงที่แล้วไม่เกี่ยวกับที่ทานเข้าต่อครับผมคำนวณไปแล้วครับพอดีเป๊ะ แต่ว่า มันไม่ตายไงมันต้องโมลิจบเลยเมื่อกี้
เขาบอกว่า WACHI ปิงเกิน
โอ้ใครบอกผมปิง
เขาบอกว่าผมจูเขาพา
เอาแล้วปิงมึงดูปิงผม
เอาเหล่านี้
16 ms น่ะเอาเลยมาปิงครับเอาเลยมาปิงครับคุณดูปิงผมครับ
ของเขา 11